สวัสดีครับ วันนี้เรามีชุดดัดแป๊บมือโยกมานำเสนอนะครับ ชุดดัดแป๊บมือโยกตัวนี้เป็น ยี่ห้อ Lambo นะครับ มีสเต็กเกอร์เขียนไว้ว่า Lambo นะครับ ชุดดัดแป๊บตัวนี้นี่ก็คือสามารถที่จะดัดแป๊บได้ ทั้งหมด 6 ขนาดตามที่ระบุเอาไว้นะครับ ก็คือแป๊บต้องมีความโตรอบนอกอยู่ประมาณ 4 หุน นะครับ 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้วและนิ้ว 2 ไม่ใช่ว่าสามารถดัดแป๊บได้ขนาด ท่อแป๊บขนาด 4 หุน 5 หุน 6 หุน 1 นิ้ว 7 หุน 1 นิ้ว นิ้ว 2 นะครับ ไม่ใช่ แต่ว่าขนาดทั้งหมด 6 ขนาดนี้คือความโตของตัวพิมพ์มัน ความโตของตัวพิมพ์มัน ว่าพิมพ์ตัวนี้มีความกว้างของร่องประมาณ 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้ว แล้วก็ตัวนี้นิ้ว 2 คือความโตหรือความกว้างของร่องพิมพ์ชุดดัดแป๊บนี้นะครับ ตัวชุดดัดแป๊บตัวนี้ก็ เป็นวัสดุที่ทำจากเหล็กหล่อนะครับ เป็นจากเหล็กหล่อ มีตัวพิมพ์ทั้งหมด 6 ตัว แล้วก็มีตัวรองแป๊บ อีก 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับด้ามดัดนะครับ ครบชุดเลย ลูกค้าซื้อไปนี่ก็ทำตัวล็อกฐานเอาไว้ มันจะมีรูเอาไว้ตรงนี้นะครับ มันจะมีรูเอาไว้ตรงนี้นะครับ ลูกค้าก็ไปล็อกไว้ ล็อกไว้ทั้งสองด้าน นะครับ ล็อกรูไว้ทั้งสองด้าน แล้วก็ เอาพิมพ์แป๊บมาดัด เดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราดูส่วนประกอบของมันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ก็คือว่าที่ระบุไว้อยู่ 6 ขนาดนี้ไม่ใช่ว่าเป็นขนาดของ แป๊บ ดำหรือแป๊บเหล็กนะครับ แต่เป็นขนาดความโตของร่องพิมพ์ ความโตของร่องพิมพ์ 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้ว นิ้ว 2 เนี่ย หมายความว่าพิมพ์นี้มีความกว้างหรือความโตของร่องเท่ากับ 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้ว นิ้ว 2 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะไปดัดแป๊บ เดี๋ยวเราจะดัดแป๊บดำขนาด 4 หุน หรือขนาด 6 หุนให้ดู ซึ่งมีความหนาประมาณ 1.2 มิลนะครับ จะดัดแป๊บ 4 หุน หรือ 6 หุนนะครับ ซึ่งมีความหนาประมาณ 1.2 มิล ตัวแป๊บ 6 หุนเนี่ยอาจจะต้องใช้พิมพ์ ร่องพิมพ์ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เพราะว่าแป๊บดำ 6 หุน ความโตรอบนอกอยู่ประมาณ 1 นิ้ว ก็ต้องใช้พิมพ์ 1 นิ้วอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราจะดัดแป๊บขนาด 4 หุน ดัดแป๊บดำขนาด 4 หุน ความโตของแป๊บดำก็อยู่ประมาณ 6 หุน เราต้องใช้พิมพ์ประมาณ 6 หุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดัดให้ดู ตอนนี้เราก็ดูรูปร่างหน้าตาของมันตัวนี้เป็นยี่ห้อ Lambo นะครับ เป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับ มีมาทั้งหมด 6 พิมพ์พร้อมกับตัวรองนะครับ พร้อมกับด้ามดัดนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดัดให้ดูนะครับ ตัวนี้ วัสดุทำจากเหล็กหล่อนะครับ ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาทำการดัดแป๊บโชว์นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็นตัวของใหม่ที่เราจะมานำเสนอนะครับแต่ว่าเป็นตัวของทางร้านที่ไว้สำหรับใช้งานนะครับก็เป็นยี่ห้อ Lambo เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ผ่านการใช้งานมาแล้วตัวนี้จะมาทำการดัดโชว์นะครับ เราจะมาดัดท่อดำขนาด4หุนความหนา 1.2 มิล เราจะมาทำการดัดท่อดำ4หุนขนาดความหนา 1.2 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ตัวพิมพ์ชุดดัดมือโยกนี่ขนาด6หุนนะครับ ตอนนี้จะทำการดัด ท่อดำขนาด4หุนความหนา 1.2 มิลนะครับ คลายตัวเกลียวน็อตออก นะครับแล้วก็ ขัน ตัวเกลียวนะครับ ให้ลูกล้อมาชน ตัวรองแป๊บนะครับให้ลูกล้อมาชนตัวรองแป๊บให้แน่นนะครับ ให้ลูกล้อมาชนตัวดันแป๊บให้แน่นนะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเกิดซื้อไปก็เอาไปทำฐานล็อกตัว ชุดดัดแป๊บเอาไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็เรามาลองดัดกัน ตอนนี้เราจะทำการดัดท่อดำ4หุนขนาด 1.2 มิลนะครับดัดท่อดำ4หุนขนาด 1.2 มิล ตามองศาที่เราต้องการนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยครับวันคลายออกหน่อยนึง ให้มันได้ประมาณ90องศา โอเค ดัดไปเลยครับ ดัดไปนิดนึง โอเค พอคลายออกมาเลยจ้าคลายออกมาเลย คลายเกลียวออกก่อนเลยจ้าคลายเกลียวออกก่อนเลย แล้วก็หมุนพิมพ์ออกมาแป๊บออกมา โอเค นี่นะครับ นี่นะครับดัดท่อดำขนาด4หุนนะครับ ความหนา 1.2 มิลนะครับ งานก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ งานออกมาประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปก็คือดัดท่อดำขนาด4หุนหนา 1.2 มิลนะครับ เราจะใช้ตัวพิมพ์ดัดประมาณ6หุนเพราะว่าความโตของแป๊บดำ4หุนนี้รอบนอกอยู่ประมาณ6หุนอย่างนี้นะครับ ครับผมตอนนี้ก็ มาช่วงที่เราจะมาเสนอราคาเจ้าตัวชุดดัดแป๊บมือโยกตัวนี้นะครับ อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเป็นชุดดัดแป๊บ วัสดุทำจากเหล็กหล่อนะครับ แล้วก็มีด้วยกันอยู่ทั้งหมด 6 พิมพ์ มีตั้งแต่ขนาด 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้ว นิ้ว 2 ขนาดที่โชว์ไว้นี่ก็คือเป็นขนาดของความโตของร่องพิมพ์นะครับ วัสดุนี้ทำจากเหล็กหล่อ ความโตร่องพิมพ์ก็คือ 4 หุน 5 หุน 6 หุน 7 หุน 1 นิ้ว นิ้ว 2เมื่อกี้ที่ทำการดัดแป๊บโชว์ไปเป็นแป๊บดำขนาด 4 หุนความหนา 1.2 มิล ผมจะต้องใช้พิมพ์ ขนาด 6 หุนนะครับ ซึ่งรอบนอกของแป๊บดำ 4 หุนเนี่ย รอบนอกมันจะประมาณ 6 หุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ตัวนี้ก็ มาพร้อมกับมือโยก ด้ามโยกนะครับ แล้วก็มีเหล็กรองแป๊บนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 3,690 พร้อมจัดส่งครับ ราคาอยู่ที่ 3,690 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานเลย ตัวนี้คุณภาพใช้ได้ครับ ซื้อไว้สำหรับดัดแป๊บโค้งตามองศาที่เราต้องการได้ครับผม เหมาะสำหรับช่างเชื่อม ทั่วๆไปนะครับทำงานโครงสร้างประตูหน้าต่างนะครับ หรือว่าจะเชื่อมทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ทั่วๆไปนะครับ ถ้าสนใจก็เดี๋ยว ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 0812898364 เบอร์โทรศัพท์ 0812898364 นะครับ หรือว่า Facebook ก็สถาพรโสภา Facebook ก็คือพิมพ์หาในช่องว่าสถาพรโสภาได้เลยนะครับ ถ้าจะติดต่อทางไลน์ก็คือ search หาในเบอร์โทรศัพท์ 0812898364 ได้เหมือนกันนะครับ เข้าไปชมในเพจ ใน Facebook ที่ชื่อสถาพรโสภาก็ได้ครับ ตัวนี้ จะทำการจัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่ง จะทำการจัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยขนส่งนะครับ ตัวนี้ขอให้ลูกค้าโอนเงินก่อนและเดี๋ยวจะทำการจัดส่งให้นะครับ ก็สนใจก็ลองติดต่อกันมา หรือว่าจะทัก คอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube Channel ก็ได้นะครับผม โอเคครับ ถ้าเกิดสนใจก็สอบถามได้นะครับ ขอบคุณนะครับ